กราบสวัสดีแฟนๆโปเกมอนทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Pokemon Shiny Gold Sigma เวอร์ชัน EP ที่ 29 แล้วนั่นเองนะ EP นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปจับ เจ้าโปเกมอนในตำนานอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะ ซึ่งก็คือเอนเต้นะครับ แน่นอนว่าเอนเต้เนี่ยมันมีท่าหนีเหมือนกันนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะโชว์ความสามารถของ Master Ball ให้ดูแล้วกันนะว่ามันขลังแค่ไหนนั่นเองนะ <laughs> ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันที่เมือง เนี้ย Dragon Den Black Dragon City ของ อิบุกินั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะพาไปที่ ที่เอนเต้อยู่แล้วกันนะครับ ผมแนะนำว่าให้ save ไว้ก่อนนะ <coughs> save ไว้ด้วยนั่นเองนะ เผื่อเกิดข้อผิดพลาดนั่นเองนะ ในการที่คุณอยากจะจับแล้วไม่มี Master Ball นั่นเองนะ ซึ่งบอกเลยว่า Master Ball เนี่ยมันมีลูกเดียวนั่นเองนะ <laughs> ปัญหาคือตรงนี้นั่นเองนะ แน่นอนว่า ผมเอียนละ กู10 กว่า take ละ จับแม่งไม่เคยได้สักทีหนีเก่งชิบหาย กูทนไม่ไหวแล้วไอ้สัสกูต้องจัดละ กูต้องจัดมึงละ มาเอนเต้ มึงเคยเห็นไหมเคยโดนจับแบบรวดเร็วทันใจหรือเปล่า มา ผมบอกเลยว่านี่คือลูกบอลศักดิ์สิทธิ์นะครับ ดูไว้ <laughs> 1 2 3 ลูกบอลศักดิ์สิทธิ์ครับผม โอเค คลิปนี้จบแล้วนะครับผม มา ลูกบอลศักดิ์สิทธิ์ ไอสัตว์หนีดีนักอีเหี้ยกูหมั่นไส้แล้ว โอเค ไม่มีใครหมั่นไส้เท่ากูแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยหนีแม่ง20 กว่ารอบอ่ะโอ้โห จับไม่ได้สักทีใช่ไหมกู Master Ball เลย โอเคเดี๋ยว save ไว้ก่อนนะ ซึ่งเพื่อความปลอดภัยของเรานั่นเองนะครับ ผมจะ save 2แบบเลยนะ เพื่อความปลอดภัยของผมด้วย อ่ะเดี๋ยวเราจะออกไปเลยดีกว่านะ ไม่ออกมาได้แล้ว โอเค ตึบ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  โอเคเดี๋ยวเราไปดู stat ของเอนเต้นะว่าขนาดไหน เหมาะจะมาอยู่ในทีมเราหรือเปล่านะ ซึ่งบอกเลยว่าผมเอาไลโคมาอยู่ในทีมแล้วนะ เพราะว่า stat ของเขาเนี่ยโหดกว่าพิกาชูเยอะเลยแหละ โหดกว่าไลชูเยอะ ดู เดี๋ยวผมให้ดู stat ของไลชูนะ stat ของไลชูเนี่ยก็คือ 90 ก็จริงนะ มี speed 106 นะ แต่ว่ายังไม่สู้ไลโคที่โหดอะที่มีเกือบ100ทุกอย่างอะ ซึ่งบอกเลยว่า ถึงพิกาชูไลชูจะเวลน้อยกว่า แต่ว่า damage ของเขาเนี่ยก็โปกกะโหลกกะลามาก <laughs> สมเพชเลย <laughs> ไอ้เหี้ยมาดู stat ของเจ้าเอนเต้นะ มีอะไร อ๋อ เอนเต้เนี่ยเป็นธาตุไฟนะ โอ้ ดูครับคุณผู้ชม stat damage โหดมาก ดูครับ stat damage 132 เช็ดลู่ แล้วแต่ว่า SPD EF เนี่ยพลังพิเศษในการป้องกันเนี่ยน้อยมากเลยนะ 68 เอง แต่ว่า Defense ค่อนข้างสูงเลยนะ กับS พลังพิเศษในการโจมตีนะ สูงมากแล้วก็ speed สูงมากเลยนะ ตัวนี้มันบินได้ปะวะ เดี๋ยวขอดูก่อนลิซาดอนผมนี่ขนาดไหนวะ Move ลิซาดอนผมนี่โอ้ stat ยังไม่สู้เลยนะ นี่ขนาดเวลใกล้เคียงนะสูสี แต่ว่า speed เร็วกว่านิดนึงนะสำหรับลิซาดอน โอเค ไม่เป็นไรนะสำหรับไลโค ไม่ใช่สำหรับเอนเต้ผมจะไม่เอาเข้าทีมแล้วกันนะ เพราะว่าเท่านี้ก็น่าจะพอแล้ว ทีมผมเนี่ยค่อนข้างเอาเรื่องอยู่ โอเคลิซาดอนกลับมา อ่ะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็แค่นี้ดีกว่านะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปจับอะไรก็เดี๋ยวรอดูได้เลยนะครับผมอ่ะปิดคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผม